สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้ที่นิสสันโคตรคูลนะคะสำหรับวันนี้ค่ะตามคำเรียกร้องหรือตามคำสัญญาที่เราเคยบอกว่าเราจะเอา Almera นะคะ ที่แต่งแล้วหล่อๆมาให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป้มาใน Almera สีดำนะคะ ชุดแต่งชุดใหญ่อีกเช่นเคยนะคะ มาค่ะคันนี้เลยนะคะ คันข้างหน้าเป้คันนี้ก็คือนิสสัน Almera รุ่น วี แอล สีดำราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เรามาแต่งในชุดแต่งของ Maximus อ่าชุดนี้ก็คือชุด Maximus จี ที นะคะ จะเป็นชุดที่ใหญ่ของค่ายนี้เลยนะคะ ก็คือชิ้นงานกันชนของเขานะคะ ก็จะสูงมาถึงไฟหน้านะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีเล่นลวดลายตัวอักษรสัญลักษณ์ Maximus นะ แล้วก็มีการตัดลวดลาย ถ้าลูกค้าเลือกชุดนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ในเรื่องของตัวตะแกรงกันหินให้นะคะ ตะแกรงกันหินเขาเล่นลวดลายนะ มีพ่นนะคะ สเปรย์สีขาวเป็นสัญลักษณ์ Maximus ให้ด้วยนะคะ มามาไล่มาดูที่ด้านข้างของตัวสเกิร์ตก่อนนะคะ อ่าสเกิร์ตของเขา ก็จะเป็นสีดำนะคะ ชิ้นงานเป็นสีดำเหมือนกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีการตัดแถบสีแดง เส้นสีแดงยาวไปแบบนี้ แล้วก็ตัดตัวอักษรสีขาวเขาว่า Maximus ให้ด้วยนะคะ สเกิร์ตด้านข้าง มาไฮไลท์ ที่ด้านหลังตามมาที่ด้านหลังกัน มาแล้วเราก็ไล่มาถึงทางด้านท้ายนะคะ ตัวสเกิร์ตงานสปอยเลอร์หลังนะคะ ของคันนี้จะเป็นสปอยเลอร์แนบนะคะ จะเป็นสปอยเลอร์แนบสีดำนะคะ ก็จะกระดกขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะดูสวยงามสำหรับคันนี้เป็นสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาดูที่สเกิร์ตด้านล่างนะคะอ่าสเกิร์ตด้านล่างก็จะเป็นท่อกลมสแตนเลสนะคะ มีให้ถึงสี่ใบ และตรงกลางเนี่ยเขาจะเล่นเป็น diffuser หลังให้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Maximus ส่วนตัวสเกิร์ตสีดำเนี่ยเขาจะตัดตรงเนี้ยเป็นแถบสีเทาแบบนี้นะคะไปเป็นไงสวยงามสุดๆ แล้วก็คันนี้เรามีใส่ในเรื่องของเบาะหนังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเบาะหนังของตัวรถกันค่ะตามมา ไปดูภายในกันค่ะ ภายในคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนัง แต่อันเนี้ยคือลูกค้า พี่ผู้ชายชอบสีดำพี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงชอบสีแดงนะคะ ก็เลยมีการ contrast ในเรื่องของเบาะนิดนึงก็คือข้างหน้าเนี่ยขอเปลี่ยนคอนโซลเป็นสีดำเดินด้ายสีแดง ส่วนเบาะเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีเบนซ์นะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะอ่าก็ดูสปอร์ตลงตัว อีกเช่นเคย ลูกค้าอยากได้สีเบาะหนังเป็นสีไหนเลือกได้หมด อ่ะ เมื่อกี้ข้ามไปค่ะ มาที่ล้อแม็กกันดีกว่า อันนี้เป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกลายเป็นเป็น two-tone ก้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยมันเล่นแถบสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ครอบเบรกสีแดงเพิ่มความสปอร์ตไปอีกนะคะ อันนี้เป็นขนาด สิบห้า นิ้ว อันนี้เราก็แถมให้นะคะ อ่า และจะบอกว่าตัวชิ้นงานของ Maximus เนี่ยนะคะ ชุดนี้เรารับประกันนะคะ ให้ถึง สาม ปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าเกิดมีปัญหาสเกิร์ตหลุดอะไรเนี่ยก็คือแจ้งได้รับประกันให้ สาม ปีนะคะอ่าชิ้นงานนี้ แล้วก็ทางด้านหลัง ทางด้านหลัง ทางด้านหลังเมื่อกี้ เบ้ลืมบอก Maximus เขาจะมี สองชุดที่เป็นชุดใหญ่ชุดเล็ก ถ้าลูกค้าไม่ชอบท่อกลมมันจะมีอีกท่อหนึ่งที่เป็นท่อเหลี่ยม เดี๋ยวเป้ขึ้นให้ ถ้าอยากจะได้เป็นท่อเหลี่ยมแบบนี้ใส่ด้านหลังแจ้งได้ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ให้ได้นะคะอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือชุดแต่ง Maximus เดี๋ยวเราจะมาบอกโปรโมชั่นสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะคะ ต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ ก็ยังไงรบกวนนะคะ ลูกค้าที่กำลังชมคลิปนี้อยู่รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนิสสันโคตรคูลของเราด้วยนะคะ สำหรับแต่งหล่อๆแบบนี้ชุดแต่งจัดเต็มเบาะหนังล้อแม็กนะคะ ดาวอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าสนใจนะคะ รีบโทรเข้าหาเราเลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะคะ หรือจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้ค่ะที่แอดแอดไลน์ได้เลยค่ะที่ ไลน์ แอด S I K O D C O O L นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
All that scratching is making me itch.